อ่ะข้อนี้ทำไงฮะข้อ3เนี่ย
ก็เขียนตารางก่อน
โอเคต้นกับใบมา
ซึ่งเลขน้อยสุดคือ 40.1 ส่วนที่มากที่สุด คือ 49.8
โอเค
ก็เขียนตารางตั้งแต่ 40 จนถึง 49
ดีมา40 41 42 43 44 45 46 47 48แล้วก็49นะครับ โอเค ทีนี้ซีรีส์
แล้วก็ เขียนตามเลขเลยครับ
40อ่าฮะ40ก็คือ 40.1 อะนะครับ เดี๋ยวพี่เอาไฮไลท์ขึ้นมา 40.1 ใบก็คือ 0.1 อะเนาะ มี40อีกไหม ไม่มีแล้ว41มี 41.4 41.4 มี41อีกไหม ไม่มีแล้ว42คือ 42.2 ครับ แล้วก็หมดนะ43ไม่มีกระโดดไป44เลยครับเป็น 44.5 ครับ45มีตัวหนึ่งคือ 45.3 ครับ46มี1ตัวมี2ตัวคือ 46.3 กับ 46.4 ครับ47.6 ครับ มี 47.5 ด้วยครับโทษที 47.5 แล้วก็ .6 แล้วก็กระโดดไป 49.8 นะครับ จบ เพราะนั้นแผนภาพพี่ก็เป็นแบบนี้ ถูกไหม เป็นแบบนี้ ถ้าพี่ลองวาดกรอบแบบเมื่อกี้ เห็นไหม เราจะเห็นว่ามันจะไปป่องๆอยู่ตรง46กับ47ถูกปะ46กับ47นอกนั้นมันจะมีอย่างละ1หรือไม่มีเลย1กับ0 1กับ0นะครับ เอาล่ะเราก็อ่าน อันนี้คือตอบอันแรกนะทีนี้ แค่นี้เองเหรอจบแล้วไม่มีคำถามเพิ่มนะครับก็ตอบอันเดียวนะฮะ เท่านั้น อันนี้กลับง่ายกว่าข้อ2นะ ข้อ2เลขก็เยอะ เราก็ถามเยอะ อันนี้ไม่ถาม ถามแค่นี้